ทนไม่ไหวอีกแล้วแพนเค้กเล่านาทีพี่หมีขอเลิก เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวใจบุญได้อีกคนจริงๆสำหรับแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวความรักของตนกับสารวัตรหมี พันตำรวจตรีศักดิ์สุนทรเปรมานนท์แฟนหนุ่มที่คบกันมาแปดปีแต่ทำไมยังไร้วี่แววแต่งงาน มีขัดแย้งกันไหมในความที่เราไม่เหมือนกันแพนเค้กบอกว่าบ่อยมากด้วยคนที่มีลักษณะนิสัยไม่เหมือนกันและมาอยู่ด้วยกันพอรู้จักกันมากขึ้นมันก็มีที่ไม่เข้าใจกันทุกเรื่องพี่หมีเป็นคนแบบฟอร์มเยอะจริงจังก็อาจจะด้วยสายงานด้วยการทำงานด้วยตัวเขาเองด้วย เขาก็ค่อนข้างเนียบมีระเบียบมีวินัยในการดำเนินชีวิตของเขาในขณะที่เราชิลอะไรก็ได้คือมันผ่อนไปหมดในบางเรื่องพอมาเจอกันก็เลยต้องจูน เห็นว่าเรื่องการแต่งตัวก็เป็นปัญหาแพนเค้กบอกว่า เขาบอกว่าทั้งชีวิตของเขาก็จะเป็นขาวดำเทากลมแต่พอมาเจอเราก็จะมีสีชมพูส้มเหลืองทุกอย่างจะดูสดใสแรกๆบอกว่าซื้อเสื้อสีนี้สิเขาจะบอกไม่ใส่ไม่เอาพอยิ่งพูดบ่อยๆก็จะบอกว่างั้นก็ซื้อมาเลย เคยดูสัมภาษณ์พี่หมีบอกว่าเหมือนสุนัขมองเครื่องบินน้องแพนได้ยินคำนี้รู้สึกยังไงบ้างแพนเค้กบอกว่าเกินไปจริงๆแพนว่าด้วยอาชีพการทำงานของเขารู้สึกว่ามันดูห่างกันแต่ว่าถ้าเป็นตัวแพนจริงๆมันไม่ได้ห่างไกลขนาดนั้นแต่อาจจะด้วยความเป็นแพนเค้กที่คนมองอาจจะรู้สึกว่าด้วยชื่อเสียงด้วยการทำงานแต่ว่าถ้าเป็นตัวเราจริงๆเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง แล้วทำไมต้องเป็นพี่หมีแพนเค้กบอกว่านั่นน่ะสิมันมีเรื่องที่ต้องเจอกันนะเป็นช่วงเวลาตรงนั้นวันที่เจอกันเขาไม่รู้ว่าแพนคือแพนเขารู้ว่าเขาคงเป็นคนหนึ่งที่มีชื่อเสียง ไม่ได้ขอเป็นแฟนแต่เคยขอเลิกแพนเค้กบอกว่าเคยแบบว่าจะทนไม่ไหวแล้วนะช่วงแรกๆที่รู้จักกันเขาบอกว่าการที่เขามายืนอยู่ข้างๆเรามันไม่ง่ายเลยเขาต้องเจออะไรมากมายเสียงจากคนรอบตัวเสียงที่เข้ามาถึงตัวเขาซึ่งเราก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราอยู่ตรงนี้เรารับมือได้แต่พอคนที่เขาไม่ต้องโดนสัมภาษณ์โดนตามโดนแอบถ่ายรูปเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องรับมือกับเรื่องราวเหล่านี้ยังไงมันก็มีอะไรหลายอย่างที่รู้สึกว่าทำไมเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ แล้วเรากู้สถานการณ์ยังไงแพนเค้กบอกว่าเราก็ต้องคุย บอกเขาว่าธรรมชาติมันเป็นแบบนี้พี่ๆเขาทำงานกันแบบนี้แล้วก็มันไม่ได้มีอะไรบางทีมีภาพที่เขาได้ไปลงแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคเลยเขาก็จะรู้สึกเฟลแล้วคนก็จะมาพูดในถึงเขาในมุมต่างๆที่เขาก็รู้สึกว่าไม่สบายใจก็คงมีหลายอย่างที่กลับมาที่เขา เขาอยู่ในชีวิตของเขาเขาก็โอเคอยู่แล้วเหมือนกับไม่ต้องให้คนมาพูดถึงเขาแต่พอเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มรู้สึกด้วยตัวเองว่าเขาต้องดูแลตัวเองแล้วขอบคุณคุยแซ่บโชว์ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ